สวัสดีครับ ผมนายวีกิจ สมภาค จะมานำเสนอเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยาง ยางเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่น เมื่อออกแรงดึงหรือกด ยางจะยืดและกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อปล่อยให้ยางเป็นอิสระ ยางจะถูกนำไปแปรรูปเพื่อใช้ประโยชน์ในการสร้างสิ่งของเครื่องใช้มากมาย โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ ยางธรรมชาติและยางสังเคราะห์ ยางธรรมชาติ คือผลผลิตที่ได้จากต้นยาง เช่น ต้นยางพารา ลักษณะของน้ำยางจะมีสีขาวข้นและมีเนื้อยางแห้งประมาณ 30% แขวนลอยอยู่ในน้ำ เมื่อยางอยู่ในสภาวะอุณหภูมิที่ต่ำจะมีลักษณะแข็งกระด้าง เมื่ออยู่ในสภาวะที่อุณหภูมิสูงจะมีลักษณะอ่อนนิ่ม ทำให้ยางใช้งานได้ในช่วงอุณหภูมิที่จำกัด คุณสมบัติของยางธรรมชาติคือ มีความยืดหยุ่นสูง ทนต่อการฉีกขาด ทนต่อการสึกหรอ ข้อเสีย ไม่ทนต่อตัวทำละลายพวกน้ำมันปิโตรเลียม มักเสื่อมสภาพเร็วภายใต้แสงแดดและความร้อน กระบวนการผลิตยางธรรมชาตินะครับ ขั้นตอนแรกจะทำการเก็บเกี่ยวน้ำยาง คนงานจะตัดเปลือกต้นยางเพื่อเก็บน้ำยาง การแข็งตัว กรดฟอร์มิกจะถูกเติมลงในน้ำยางเพื่อทำให้อนุภาคยางแข็งตัว การรีดและการกด ยางที่จับตัวเป็นก้อนจะถูกแปรรูปเป็นแผ่นเพื่อกำจัดความชื้นส่วนเกินออก การอบแห้ง แผ่นยางจะได้รับการทำให้แห้งด้วยลมหรือผ่านการรมควันเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและป้องกันการเกิดเชื้อรา การประมวลผล แผ่นยางได้บรรจุและเตรียมพร้อมสำหรับใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ การใช้งานของยางธรรมชาตินะครับ น้ำยางดิบจะถูกแปรสภาพเป็น 2 ลักษณะคือ น้ำยางข้น น้ำยางจะมีเนื้อยางแห้งประมาณ 30% แขวนลอยอยู่ในน้ำ ถ้านำน้ำยางที่ได้ไปผ่านกระบวนการปั่นเหวี่ยงจนกระทั่งได้น้ำยางที่มีปริมาณยางแห้งเพิ่มขึ้นเป็น 60% จะเรียกว่าน้ำยางข้น โดยน้ำยางข้นส่วนหนึ่งจะถูกส่งออกสู่ตลาดต่างประเทศ จะใช้ไปเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมถุงมือยางและถุงยางอนามัย แต่เมื่อนำน้ำยางสดที่รีดได้มาเติมกรดเพื่อให้อนุภาคน้ำยางจับตัวกันเป็นของแข็งแยกตัวจากน้ำ จากนั้นก็รีดยางให้เป็นแผ่นด้วยเครื่องรีดและนำไปตากแดดเพื่อไล่ความชื้นก่อนจะนำไปอบรมควันที่อุณหภูมิประมาณ 60-70 องศาเซลเซียสเป็นเวลา 3 วัน เราก็จะได้แผ่นยางรมควัน ซึ่งใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตรองเท้า โดยยางสังเคราะห์ ยางที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมีเพื่อเลียนแบบยางธรรมชาติ ข้อดีคือสามารถปรับปรุงสมบัติต่างๆ เช่น ความยืดหยุ่น ความทนทานต่อแรงดึงและการฉีกขาด ความทนต่อเปลวไฟ สภาพอากาศ แสงแดด สารเคมีและน้ำมัน มีสมบัติแตกต่างกันไปตามความเหมาะสมในการใช้งาน ทั้งยางสังเคราะห์มีความทนทานต่อการใช้งานและเสื่อมสภาพได้ช้ากว่ายางธรรมชาติ แต่มีข้อเสียคือ ไม่สามารถย่อยสลายเองได้ จะสร้างมลพิษ เมื่อกระบวนการผลิตและหากเผาไหม้ในอุตสาหกรรมจะก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ โดยกระบวนการผลิตยางสังเคราะห์นะครับ กระบวนการวัลคาไนเซชันนะครับ เป็นกระบวนการที่เพิ่มคุณสมบัติทางกายภาพของยางให้มีความแข็งแรงทนทานและยืดหยุ่น โดยใช้สารต่างๆ เพื่อให้ยางสังเคราะห์มีคุณภาพสูงใช้งานได้ยาวนานขึ้น โดยการเติมกำมะถันใช้ทำให้เกิดพันธะเชื่อมขวางระหว่างโมเลกุลของยาง ใช้สารเร่งปฏิกิริยาและสารช่วยวัลคาไนซ์เพื่อทำปฏิกิริยาต่างๆ จากนั้นนำไปให้ความร้อน ยางจะอบด้วยความร้อนอยู่ที่อุณหภูมิประมาณ 140-180 องศาเซลเซียส ทำให้ยางแข็งแรงและคงรูป ต่อมาจะเป็นการเลือกวัตถุดิบ วัตถุดิบสำหรับการผลิตยางสังเคราะห์คือโมโนเมอร์ ยางแต่ละชนิดจะใช้โมโนเมอร์แตกต่างกันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติและการใช้งานของยาง ผมจะขอยกตัวอย่างมา 3 ตัวอย่าง ได้แก่ ยางซิลิโคน ยางบิวทาไดอีน และยางบิวทิล โดยยางซิลิโคนนะครับ แก่นสายโซ่หลักของยางซิลิโคนไม่ได้ประกอบด้วยไฮโดรคาร์บอนเหมือนยางชนิดอื่น แต่จะประกอบด้วยอะตอมของซิลิคอนและออกซิเจน ยางซิลิโคนมีหลายเกรด แต่เกรดที่ใช้กันมากที่สุดจะเป็นโพลิเมอร์ของไดเมทิลไซลอกเซน ยางซิลิโคนจะมีสมบัติความยืดหยุ่นดี จำเป็นต้องทำให้คงรูปโดยกระบวนการวัลคาไนซ์ด้วยเปอร์ออกไซด์ เนื่องจากความแข็งแรงของพันธะระหว่างซิลิคอนกับออกซิเจนสูงกว่าคาร์บอนกับคาร์บอน และไม่มีพันธะคู่อยู่ในโมเลกุล ยางซิลิโคนจึงทนต่อสภาพอากาศโอโซน แสงแดด และความร้อนได้ดีกว่า ยางที่เป็นพวกไฮโดรคาร์บอน ยางชนิดนี้จึงเป็นยางชนิดพิเศษที่สามารถใช้งานได้ในอุณหภูมิสูงมากๆ อย่างไรก็ตามยางซิลิโคนมีค่าความทนต่อแรงดึง ความต้านทานต่อการขัดถู และความทนต่อแรงกระแทกต่ำมาก การใช้งานของยางซิลิโคนจะถูกจำกัดอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ไม่สามารถใช้ยางชนิดอื่นได้ เพราะยางชนิดนี้มีราคาสูงมาก ส่วนใหญ่จะใช้ในการผลิตยางที่เป็นชิ้นส่วนของเครื่องบิน รถยนต์ ใช้ทำฉนวนหุ้มสายเคเบิล อุปกรณ์ทางการแพทย์ และใช้ในงานเภสัชกรรม รวมถึงผลิตภัณฑ์ยางที่ต้องสัมผัสกับอาหาร ยางบิวตาไดอีน เป็นโพลิเมอร์ของบิวทาไดอีนที่มีการจัดเชื่อมต่อกันหลายแบบ เช่น แบบซิส 1,4 ทรานส์ 1,4 หรือไวนิล 1,2 ขึ้นอยู่กับชนิดของตัวริเริ่มปฏิกิริยาที่ใช้ในปฏิกิริยาโพลิเมอไรเซชัน ยางชนิดนี้จึงมักใช้บดผสมกับยางไม่มีขั้วชนิดอื่น เช่น ยางธรรมชาติ ยางบิวตาไดอีนมีสมบัติพิเศษคือ มีความต้านทานต่อการขัดถูสูงมาก แต่มีความทนต่อแรงดึงค่อนข้างต่ำ ยางบิวตาไดอีนจึงถูกใช้ร่วมกับยางธรรมชาติในการผลิตดอกยางของยางรถยนต์ เพราะนอกจากจะทำให้ดอกยางมีความต้านทานต่อการขัดถูสูงขึ้นแล้ว ความร้อนสะสมที่เกิดขึ้นในระหว่างการใช้งานก็จะต่ำลง ยางจะมีความต้านทานต่อการฉีกขาดในบริเวณร่องสูงขึ้น ยางบิวตาไดอีนยังถูกใช้ในการผลิตภัณฑ์ที่ต้องการความทนต่อการสึกหรอหรือทนต่อการขัดถูที่ดี เช่น ยางพื้นรองเท้า ยางกันกระแทก สายพานยางส่งกำลัง เป็นต้น ยางบิวทิลเป็นโคโพลิเมอร์ระหว่างโมโนเมอร์ของไอโซพรีนและไอโซบิวทิลีน โดยมีไอโซพรีนน้อยมากประมาณ 0.5 ถึง 3% เพียงเพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงระหว่างโมเลกุลด้วยกำมะถันในระหว่างปฏิกิริยาวัลคาไนเซชันได้เท่านั้น ทั้งนี้เพราะในไอโซพรีนมีพันธะคู่ว่องไวต่อการทำปฏิกิริยา จากโครงสร้างทางเคมีจะเห็นว่ายางบิวทิลจะประกอบด้วยส่วนที่อิ่มตัวเป็นส่วนใหญ่ ทำให้ยางมีความทนต่อการเสื่อมสภาพความร้อน นอกจากสมบัติการทนต่อออกซิเจน ความร้อน และสภาพอากาศแล้ว ยางบิวทิลยังมีความทนต่อน้ำมันพืชและน้ำมันสัตว์ได้ดี ทนต่อกรดและด่าง รวมถึงทนต่อการถูกออกซิไดซ์ โดยสมบัติพิเศษอีกอย่างของยางบิวทิลคือ มีการซึมผ่านของก๊าซค่อนข้างต่ำ ต่ำกว่ายางธรรมชาติประมาณ 8 ถึง 10 เท่า ทำให้ยางบิวทิลเหมาะสมในการผลิตยางในรถยนต์ ในอุตสาหกรรมผลิตยางรถยนต์ ทำฉนวนหุ้มสายไฟฟ้า แผ่นยางใช้ภายนอกอาคาร เป็นต้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ